วัชพืชที่ขึ้นอยู่ริมทางถูกเปลี่ยนเป็นสารสกัดไล่แมลง คุณจำปีเป็นเกษตรกรผู้ปลูกผักอินทรีย์
เราเป็นเกษตรอินทรีย์เราก็ทำพวกสมุนไพรเนี่ยไล่แมลงเองโดยอาศัยภูมิปัญญาท้องถิ่นบวกกับกระบวนการเรียนรู้ที่เราไปเรียนรู้สถานที่ต่างๆมาถ้าสมุนไพรไล่แมลงก็จะมีสาบเสือมีบรเพชร
สาบเสือบรเพชรเป็นพืชสมุนไพรที่หาง่ายและใช้ได้ผลดี นำสมุนไพรที่ได้มาหั่นเพื่อให้ง่ายต่อการหมัก วิธีหมักจะหมักแยกกัน
เดี๋ยวเราก็เอาไปผสมน้ำเราใช้สมุนไพรประมาณ2กิโลน้ำประมาณ1ลิตรผสมแล้วหมักทิ้งไว้24ชั่วโมง อันนี้คือเม็ดสะเดาบดแล้วนะคะที่เราทำเก็บเอาไว้สำหรับไว้ใช้อันนี้ก็จะคือในสมุนไพรไล่หนอนไล่แมลงได้เหมือนกันเราก็จะเอามาใส่ในน้ำหมักเหมือนกันพอมันซึมเข้ากับน้ำได้ดีแล้วเราก็ใส่บอระเพ็ดลงไป ใส่ลงไปประมาณสัก2กิโลค่ะ พอเราหมักไว้ได้24ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราก็มากรองเอาแต่น้ำเวลาเราไปฉีดเนี่ยการแพร่ระบาดเยอะเราก็ใช้อัตราส่วน1ต่อ1ผสมน้ำถ้ามันระบาดเยอะเราก็ฉีดทุกวันเลยแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนตัวสมุนไพรนะคะพยายามอย่าให้มันซ้ำซากมันจะทำให้แมลงดื้อยามันจะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร
ผักเหล่านี้กว่าจะเก็บขายได้ต้องฉีดสารไล่แมลงแทบทุกวัน
ไอ้สิ่งที่เราฉีดไปมันเป็นการไล่มันเป็นการป้องกันเพราะฉะนั้นมันก็ไม่เป็นอันตรายกับตัวเราด้วย
ได้ผลผลิตเป็นผักอินทรีย์ ปลอดภัยทั้งคนปลูกและคนกิน
มันสดชื่นนะที่เห็นเขาเจริญงอกงามเขาสดชื่นเราก็สดชื่นกับเขาด้วย
การทำสารสกัดสมุนไพรอาจยุ่งยากไปบ้าง แต่ก็ช่วยลดต้นทุนได้ คนฉีดก็ปลอดภัย ผักก็ปลอดสารเคมี วิถีเช่นนี้จึงน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีไม่น้อยสำหรับเกษตรกรที่รักสุขภาพค่ะ